โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมฮะ สามนิ้วพม่านะฮะ จัดกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไรระดมทุนนะ ไม่เกรงกลัวกฎหมายไทยครับโอ้จัดงานยิ่งใหญ่ใหญ่โตมีเวทีคอนเสิร์ตนะมีอะไรต่างๆนานา โอ้โหผู้ว่าสมุทรปราการถึงกันเครียด <laughs> นะฮะเนี่ยฮะนี่คือพวกสามนิ้วพม่า ปั่นป่วนอีกแล้วนะสามนิ้วพม่านี่ก็เคยมาป่วนนะชุมนุมอะไรต่างๆก็ชูสามนิ้วเหมือนกัน ก็เป็นขบวนการเดียวกันนะครับก็คือใช้สามนิ้วเหมือนกันนะ นึกออกไหม สามนิ้วพม่าไทยกับสามนิ้วไทยกับสามนิ้วพม่านี่ก็คือ เป็นหนึ่งขบวนการเดียวกันเป็นพวก NGO นะครับเป็นมาเคลื่อนไหวอยู่พม่าไม่ได้มาก็มาเคลื่อนไหวอยู่ประเทศไทย นะ พวกนี้เป็นขบวนการเดียวกันนะครับ นะ สามนิ้วก็ชูเหมือนกันถ้าไม่ขบวนการเดียวกันแล้วจะขบวนการไหน ถูกต้องไหม ถ้ามึงชูสี่นิ้วยังว่าไปอย่างนี้มึงชูสามนิ้วเหมือนกันเลย นะครับปลุกปั่นยุยงสร้างความวุ่นวายนะนี่ขนาดม็อบสามนิ้ว อันนี้แล้วนะหยุดหยุดซาซาไปแล้วนะ นะครับจำได้ไหมตอนที่มีชุมนุมมีอะไรอ่ะพวกสามนิ้วพม่านี่แหละก็มาร่วมป่วนด้วย นะมาร่วมป่วนมาร่วมปิดถนนมาร่วมอะไรก็เป็นแนวร่วม นะครับที่มันเคยออกกฎหมายว่าเฮ้ยให้แรงงานพม่าสามารถเลือกตั้งได้อ่ะ เคยได้ยินไหม เนี่ยนะครับไอ้พวกสามนิ้วนี่แหละนะที่มันออกกฎหมายบ้าๆบอๆบอกเฮ้ยต้องให้คนงานพม่าเลือกตั้งสสด้วยได้ด้วยดิเพราะว่าคนงานพม่าเยอะ นะ จำได้ไหม นี่แหละ นะครับก็ลองคิดดูเอาละกันถ้าไอ้พวกสามนิ้วมันมาเป็นใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยนะก็คงจะแบบว่าปั่นป่วนมากมาย นะครับ สามนิ้วพม่ากับสามนิ้วไทยนี่ก็ไม่ต่างกันหรอกนะ <laughs> นะไอ้พวกสามนิ้วนี่แหละนะไทยนี่ก็โอ้ย นะครับปั่นป่วนตัวปั่นป่วนเลยนะตอนมาชุมนุมไอ้พวกนี้ก็มาชุมนุมเหมือนกันนะเคยไปชุมนุมเป็นเนื้อแท้เดียวกันเลยนี่มาสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายให้กับประเทศไทยนะครับมันก็นะ แต่พวกนี้ มันคิดว่า เขาเรียกว่าอะไรสมองมันระดับเดียวกัน นะครับสมองสามนิ้วไทยกับสมองสามนิ้วพม่านี่คือระดับเดียวกันคือชอบชุมนุมเหมือนกัน นะ AR ก็ชุมนุมชุมนุมนะก่อนอะไรเนี่ยนะครับ AR ก็ปั่นป่วนสร้างความวุ่นวายนะ เนี่ยน่าจะถอนวีซ่าให้หมดนะน่าจะถอนอะไรให้หมดนะครับแต่ว่าถอนก็ไม่ได้หรอกเพราะอะไรเพราะแรงงานเขาเยอะ ถ้าเกิดว่าถอนแรงโอ้ยอย่าว่าแต่ตรงนั้นเลยตรงนี้ก็เยอะครับ ตรงหน้ามอกรุงเทพอ่ะโอ้โห ขับรถผ่านนี่นึกว่าอยู่เมียนมาเดินเทินของ ปะแก้มอะไรเต็ม นะบรรยากาศเหมือนอยู่เมียนมาเลยจริงๆเนี่ยตรงหน้ามอกรุงเทพอ่ะนะครับไอ้มินขับรถผ่านอ่ะนะโอ้โหมีตลาดนัดด้วยนะมีตลาดนัดเมียนมาด้วยนะ เยอะแยะไปหมดเลย นะก็น่า นี่เหมือนกันมันก็เป็นภาพที่แปลกตาเหมือนกันว่าเอ้ย นี่หน้ามอกรุงเทพนะมเป็นมหาลัยดังนะแต่ว่าตรงข้ามนี่เป็นแบบ พม่าทั้งนั้นเลยแล้วก็มีคอนโดมีอะไรอยู่นะ ก็แปลกดี <laughs> นะครับโอ้ชุมชนพม่าเต็มไปหมดแล้วเคยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแบบ นั่งเคี้ยวหมากนั่งเคี้ยวอะไร แต่ว่าคนพม่าเป็นคนในนี่นะเป็นคนน่ารักนะ นะครับยกเว้นไอ้กลุ่มบางคนนะไม่ค่อยน่ารักแต่คนพม่านี่น่ารักนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ